ล่าสุดค่ะ
ล่าสุดค่ะแฟนๆเป็นห่วงค่ะกับโรคประหลาดที่คุณเป็นอยู่อืม
ค่ะ ฉันก็เป็นห่วงตัวเองเพราะฉันน่ะมารู้ว่าฉันเป็นโรคประหลาดจากข่าว
อืม
เนี่ย
PPTV งานคุณแม่พูดเลย
<laughs>
ก็นั่งดูอ่านข่าวไปเรื่อยต้นหอมเป็นโรคประหลาด3 คนใน100,000ฉันเป็นโรคอะไรอ่ะฉันก็เปิดดูว่าเฮ้ยฉันเป็นโรคอะไรฉันก็ศึกษาแล้วฉันจะตายไหมหรืออะไรก็มีความ
เออ เนื้อ เออ อืม เออเออ
อืม
กังวลใจเอาจริงๆนะ สื่อยังรู้เรื่องโรคฉันมากกว่าตัวฉันตอนนี้ฉันไม่รู้อะไรเลยว่าฉันเป็นโรคประหลาดอะไรอ่ะฉันก็
<laughs>
เออ
อ่านจากสื่อว่าอ๋อมันเป็นโรคประหลาดที่เกิดขึ้นได้น้อยแต่เดี๋ยวจะไปปรึกษาคุณหมอ
อืม
อืม
เออ
คือตอนอัดรายการอ่ะเขายังไม่ได้สัมภาษณ์คุณหมอเราก็ยังไม่รู้ว่าเราเป็นโรคที่มันร้ายแรงอะไรขนาดไหนืแต่พอสัมภาษณ์เสร็จแล้วเขาจะไปเก็บสกู๊ปคุณหมอละคุณหมอก็จะบอกว่าเราก็ถึงได้มาเห็นตามข่าวแล้วว่าอ๋อมันเป็นโรคที่คนเป็นน้อยนะเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่ง
อืม อ ม อืมอืม อืม เออ
แล้วจากนั้นก็เริ่มมีคนรีวิวโรคต้นหอม
อืม
อืม
ว่าเป็นโรคอะไร โหมันน่ากลัวมากเลยนะรีวิวที่คุณทำกันอะฉันตกใจนะ
อืม
เออ
อืม
แต่เขาก็บอกว่าแบบเคสดีเจต้นหอมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรีบไปหาหมอให้เร็วที่สุดเพื่อให้ได้คำตอบ
เออ เออพอข่าวมันออก
อืมพอมันทราบข้อมูลแบบว่ามันลึกไปแล้วมันดูเหมือนร้ายแรงแล้วเราทำให้เราวิตกกังวลมากขึ้นไหมพี่หอมคะ
ค่ะ ก็วิตกเพราะแบบมันจะตายไหมมันแบบภูมิแพ้ตัวเองแล้วมันคืออะไร SLE หรือเปล่า
อืม
อืมอืม
มันก็ แบบตีความไปได้หลายอย่างโดยที่เราไม่ได้รู้ข้อมูลจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
มันก็จะคิดไปเยอะ
อืมส่วน
แล้วคือ สวยๆอย่างเราจะมาตายตอนเนี้ยมันไม่ได้ไง
ถึงขั้นกลัวตุยเลยเหรอแม่
เออ
โอ้กลัวตุยสิ
<laughs>
<laughs> แบบ
<laughs>
แต่ว่ายังไม่ได้เจอหมอใช่ไหม
ยังค่ะเดี๋ยวจะว่าติดต่อคุณหมอไปว่า
อืม
เออ
คุณหมอมันมีทางอะไร
เดี๋ยวบอก PPTV ให้เขาดิวไปอีกรอบหนึ่ง
ได้ไหม ได้ฉันจะติดตามข่าวนะ
เออ
แล้ว
ว่าฉันได้นัดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเป็นเธอไปคุยกับคุณหมอเลยพี่หอมโอเคไหมเออในรายการใหม่อีกรอบหนึ่ง
ได้ไหม ใช่เพราะว่าฉันก็ตกใจที่ติดตามข่าวสารตัวเองจากข่าว
เออ
แล้ว
แต่ก็ดีนะ
เออ
คุณนัดหมอยังคะล่าสุด
ยังค่ะเพราะฉันเพิ่งอ่านข่าวตัวเองเหมือนกันค่ะขอบคุณ
อืม อืม
จริงๆมัน
PPTV ด้วย
เออมันเคยมีผลกระทบอะไรกับแบบผิวหนังจริงๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วแบบ
พออ่านปุ๊บคันทันที ตอนแรกไม่ได้มีอะไรนอกจากมันก็จะลามเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบไม่ให้โดนน้ำอุ่นแต่ว่าพอหลังๆอ่านข่าวปุ๊บวิตกกังวลปุ๊บคันแล้วตอนนี้
อืม
เออเออ
อืม
คันมากเดี๋ยวต้องไปหาหมอแล้วไม่รู้มัน
เออ
พอยังไม่รู้
ลามคัน
เออ
ยังไม่เป็นพอรู้ว่าพอรู้เสร็จเป็นเลย
เออ
มันกังวลใจว่าเฮ้ยแล้วมันจะเป็นอะไรข้างในไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
อืม
ฉันจะเป็นพญานางพญาขาด่างไปตลอดไหมแต่ก็ทำใจแล้วอ่ะ
เอ้ย เออ
คุณกลัวมันจะลุกลามมากกว่าเดิมไหมคุณหอม
ลุกลามลงไม่เท่าไหร่กลัวมันลุกลามขึ้น <laughs> มันแผ่ขยายขึ้นก็ไม่รู้มันไปจะไปทางไหนใครจะไป control ได้
เออ
เออเออ
ฉันก็ต้องรีบไปหาคุณหมอก่อน
เอ
เออ
อะไรเงี้ย
อเออ เอออ่ะเรื่องสุขภาพผ่านไปเรื่องปัญหาหัวใจบ้างดีกว่าล่าสุดไปเจอใคร
ค่ะ
แฟนเก่า
คะแฟนเก่าบนเครื่องเออ
เอาแฟนเก่า <laughs> จริงๆอะทำงานด้วยกันอยู่แล้วแล้ว moment ที่แบบทะเลาะกันหรือตีกันว่ากันอะมันเป็นเรื่องประจำของการทำงานทั้งคู่ เพียงแต่ว่ามันไม่เคยถูกเอามาเผยแพร่ให้ได้ดูกันแต่ทีเนี้ยเขาก็คงแบบอยากจะแบบถ่ายเล่นๆอ่ะเพราะแบบว่าที่ตั้งเยอะแยะก็คือไปถ่ายรายการกันแหละทีมงานก็ตั้งเยอะแยะเขาแยกทีมงานไปแบบไม่รู้เขาจัดที่ยังไงทีมงานไปนั่งอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
อืม
ก็มีเขากับเราเนี่ยมานั่งติดกันเราก็แบบเอ้า
เออ
แล้วที่ข้างๆก็ว่างนะ
อ่า
แต่จัดให้ติดกันก็ยังงงว่าแล้วทำไมไม่เอาทีมงานคนอื่นมานั่งด้วย
อืม
มันเหมือนแบบ มันก็เลยแบบเหมือนถ่ายคลิปเก็บไว้ว่าตลกตลกก็แบบ
เออ
มานั่งด้วยกันสองคนเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เคยไปแบบ ตั้งแต่เลิกกันก็ไม่เคยแบบไปต่างจังหวัดด้วยกันก็เหมือนแบบเป็นอีกทริปหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแซวว่าอุ้ยเหมือนรำลึกความหลังอะไรอย่าง
เอ้
คนก็ไปขุดคุยว่า
เงี้ย
ย
สรุปว่าคุณต้นหอมแฟนเก่าคนไหนของคุณกันแน่นะ
อย่าไปขุดเพราะว่ายิ่งขุดมันจะเจอเยอะ
<laughs>
มันดูไม่งาม
<laughs>
เออ
แล้วไปไล่เนี่ยไปกระทบคนนั้นคนนี้
เออ
อย่าไปกระทบเขาบางคนเขามีครอบครัวแล้ว
เออ
เออ
บางคนเราก็ไม่เคยเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคุณนิกกี้เข้ามาเฉลยว่าเป็นคนนี้อะไรเงี้ยได้เข้าไปดูไปตามกัน
เออ จริงในระหว่างที่อยู่บนเครื่องบินแขนชนกันแล้วมัน เกิดมีความอะไรยังไงไหมคะ
มันไม่ใช่ถ่านไฟเก่าค่ะมันเป็นขี้เถ้าจุดยังไงก็ไม่ติดคือก็คนที่เราเคยเทไปแล้วอะค่ะ
<laughs> เออ
เออ
เทไปแล้วก็ไม่เอากลับมาใช้ต่อ
เออแต่พอประโยคที่เขาพูดว่าแบบเอ้ยมันเหมือนรำลึกความหลังอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกไหมคะ
ไม่ค่ะเขาชอบแซวอย่างนี้เล่นๆอยู่แล้วว่าแบบว่า
เออ
เหมือนแบบ สมัยก่อนแกหน้าแย่ฉันยังรักแกลงเลยนะมันเป็นเพื่อนกันไปแล้วอะค่ะ
โอ้ อืม
กัด
แต่
อืม
กันอย่างเงี้ยประจำ
แต่ณตอนนี้เราก็สวยแล้วไง
สวยค่ะแต่ว่าเขาก็บอกว่าต่อให้เขาไม่มีใครเขาก็ไม่เอาเราอยู่ดี
เอ้าตาย
เออ
ใช่ค่ะ
มันเป็นเพื่อนกันไปแล้วเนอะแม่
มาทำ
ใช่เป็นเพื่อนกันไปแล้วแล้วก็เราก็ทำเขาไว้เยอะด้วย
เนาะ
อืม <laughs> โดนแซวแรงขนาดนี้ไม่นิดไม่น้อยบ้างเหรอครับคุณพี่หอมขา
<laughs> ไม่ค่ะก็คือมันกัดกันเป็นเรื่องประจำเป็นเพื่อนกันแบบ
อืม
100% เลยคือเราคบกันมา7 ปีเป็นคนที่เกือบจะแต่งตัดสินใจว่าจะแต่งแล้วคนนี้จะแต่งก็ได้อะไรเงี้ยแต่เมื่อพอมาโด่งดังซะก่อนอะเนาะ
อืม
พอโด่งดังซะก่อน
<laughs> คนมันจะดังอะเนาะ
คนมันจะดังพอดังก็
อ๋อ
เทนะขอโทษดัง
เอ
เออ
แล้วเชิดใส่อะไรอย่างเงี้
อ
อืมแต่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันดีทำงานร่วมกันในฐานะเพื่อน
ย ทำงานร่วมกันหอมรับแขกไอ้ที่ดังๆล้านวิว10 ล้านวิวก็มาจากเขาเนี่ยแหละเขาก็เป็นโปรดิวเซอร์คอยช่วยคิดงานทั้งหมดก็เหมือนแบบเป็นโปรดิวเซอร์คู่ใจแหละคนมันแบบรู้ใจกันอะเนาะมันทำงานมันก็เลยทำให้งานมีประสิทธิภาพ
อืม อืม
อืม
ค่ะ
ณตอนนี้ก็คือไม่เหงาเนาะทำงานไปเรื่อยๆอืมเป็นดาราดังมันก็ยิ่งไม่เหงาเนาะเข้าถึงยากละ
ไม่เหงาค่ะทำงานอยู่กับลูกแล้วก็มีงาน ก็ต้อง ก็บอกว่าอันนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้เรื่องดังอะนะคะ
<laughs>
คือละครมันปังมากอะแล้วก็เราก่อนหน้านี้เรามีประกบกับเจนนี่เนาะ
เอ อ
อืม
มาเสริมความดังแบบสุดๆด้วยการประกบกับคุณแอฟ
อืม เออ
เออ
เราก็แบบเอ๊ะตัดละครตัดไปตัดมายังไงทำไมเรามันเด่นน่ะ
เออ
ไอ้
<laughs>
บ้ามันเด่นมากเลยยิ่งแบบ
เออ
ตอนที่เราตายคนชอบมากเลยนะคะ คนชอบให้เราตายมากแล้วก็เราก็แบบได้รับกระแสความรัก
เออ
อืม
ละครเนี่ยคนยัง move on ไม่ได้เลยกับแอฟล่าสุดมาต่อกับพี่แอนน่ะ
รับ มาอีกแล้วพี่แอนทองอีกแล้ว
เกมรักทรยศ ตายตัดออกมาทำไมมันเหมือนหนังมันดีขนาดเนี้ย
เออ
มันดูรู้ว่ามันฉุดไม่อยู่แล้วว่ามันปีทองของสาวราศีตุลคือมันไปไกลมากแล้วก็แบบร่วมงานกับเจนนี่ร่วมงานกับแอฟร่วมงานกับคุณแอนทองประสมอันนี้ถ้าลูกค้าหรือผู้จัดติดต่อมาร่วมงานกับบอยกับดาด้าเดี๋ยวอาจจะขอพักไว้ก่อน
มันปีทอง โอ้ ไม่เอาแล้วเนอะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันขึ้นไปแล้วเนาะ
ด้วย ด้วยการที่เราแบบร่วมงานกับตัวแม่ตัวท็อปอย่างเงี้ยเรื่องค่าตรงค่าตัวของเราต้อง
ใช่ค่ะ
up ขึ้นไหมครับคุณหอมขา
อ๋อไม่กล้าค่ะ
เออ
<laughs> กลัวเขาไม่จ้างแล้ว
เออ
ก็คือละครเรื่องเกมรักทรยศอ่ะดูด้วยนะไตเติ้ลตอนขึ้นชื่ออ่ะเป็นแบบคนเดียวยืนเดี่ยวด้วย
เอ
เออ
นะ
เก็บรายละเอียด
อ จอไม่ประกบสองจอเนอะ
ไม่ประกบสองจอนะคือแบบเฮ้ยไม่ธรรมดาว่ะ
เออเออ เออ
เออ
ต้นหอม
เออ
ปีนี้มันมาว่ะ
เออมันเป็นตัวพลิกเรื่องแหละว่างาน
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดผู้จัดจะติดต่อเล่นละครอ่ะตอนขึ้น end credit ขอจอเดี่ยวเท่านั้นค่ะ
เออ
เออ คุณไปทำอะไรมาคะทำไมแบบมันถึงแบบปังเปรี้ยงขนาดนี้เป็นในปีนี้คุณหอม
เป็นจังหวะของการ on air
อืม
แคนเนี่ยกระแสมันดีมากแล้วเราก็ ดันเป็นตัวพลิกเกม คือคนก็รู้สึกว่ารักตัวละครตัวนี้แล้วพอเกมรักทรยศเนี่ย มันเป็นละครเกาหลีรีเมคอยู่แล้วตอนเป็นละครเกาหลีอะบทเขาแข็งแรงมาก
อืม
แล้วพอมาทำเป็นไทยอะได้พี่แอนกับอนันดามาเล่นอะเขาเล่นเก่งมากแล้วงานดันออกมาดีงานภาพเหมือนงานหนังเลย
อืม
มันจะไม่ดังยังไง
เอ
เออ
อะโอ
อ
้
เออ
ถ้าติดต่อไปเป็นนางเอกนี่ทำไงคะ
อ๋อเดี๋ยวดูคิวก่อนค่ะ โทรมาเช้าบ่ายก็ confirm แล้วค่ะว่าว่าง
เออ อ่ะพี่หอมอีกเรื่องหนึ่งช่วงนี้แบบปกป้องเขาค่อนข้างแบบช่างพูดช่างจาเขาช็อต
ค่ะ
feel แม่เขาบ่อยมาก
ใช่ค่ะ
<laughs>
ก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาจากไหนอะคะแต่ว่าน่าจะมาจากแม่แล้วเขาจดจำ
อืม อืม
คือเราจะคอยบอกเขาว่า ทำอันนี้หน่อยสิเขาให้ตังค์แม่หรือว่าดู YouTube อย่ากดข้ามโฆษณาเขาให้ตังค์แม่ถ้ามันเป็น YouTube แม่เราก็จะบอกเขาอย่างเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งที่เราบอกว่าลูกสวัสดีคนนี้หน่อยเขาก็จะถามว่าเขาให้ตังค์แม่เหรอ
อืม <laughs> เจอลูกช็อตบ่อยๆอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างครับแม่
<laughs> มันอายคนค่ะ
<laughs>
<laughs> แต่ก็คือเอ๊ะจะอธิบายยังไงแบบลูกค้าบางอย่างมันจะต้องรักษามารยาทเขาก็จะถามว่ามารยาทคืออะไร
เออ
มันก็อธิบายไม่ถูกในความแม่ก็ไม่เก่งอ่ะ
อืม
คิดว่าเดี๋ยวลองโตกว่านี้อีกหน่อยแล้วค่อยๆสอนดีกว่า
อืม
ก็อาจจะบอกทุกคนที่ดูอยู่ว่าอย่าคาดหวังความน่ารักจากปกป้อง เวลาที่เจออะไรอย่างเงี้ยแค่เราจับตัวเขาได้แล้วเขาไม่สะบัดอันนี้หอมถือว่าเก่งแล้ว
อืม
ทำให้เขาสวัสดีเราได้อันนี้คือเก่งแล้วเท่านั้นเอง
อืม มองเห็นตัวเราไหมครับเวลาเห็นเขา
มีคนบอกว่าลูกกูเหมือนกูให้ท่องไว้นะหอม
<laughs>
<laughs> ก็เราก็เลยจะโกรธเขาไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมที่เรา
เราน่าจะทำกรรมหนักเมื่อชาติที่แล้วเขามาในรูปแบบนี้
เออ เออ
<laughs> แต่ก็น่ารักตามวัยค่ะ
อืมโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณ
เดี๋ยวขอต้นหอมกับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ผู้บรินิดเดียวนะ
ได้ค่ะ
อาจจะเกม